TikTok โลกวันนี้ไทยกับเขมร เป็นการสู้รบกันทางโลกโซเชียล AI รุนแรงมากแล้ว คนเขมรก็ท้าทายนายพลของไทย แล้วก็พูดออกอากาศเลยบอกว่าจะมาฆ่าให้อยู่ใต้รากมะม่วง อย่างเร็วพลัน สื่อฝ่ายไทยก็ทะเลาะกับพลเขมรทั่วราชอาณาจักร เพราะฉะนั้นวันนี้เขาเรียกว่า hate speech การทำลายล้างระหว่างเชื้อชาติเนี่ยสูงมาก สงครามรัฐศาสตร์คือราชาแห่งศาสตร์ เพราะฉะนั้นถ้าความเชื่ออยู่เหนือเหตุผลแล้ว nationalism เชื้อชาติ lism ก็จะมายืนหยัดยืนยันกันว่าเราต้องฆ่ากัน เหมือนยิวกับแขกอะไรครับ ท่านที่เคารพพันกว่าปีแล้ว ไอ้วาดแผนที่กันมั่วไปหมดอะ ฝ่ายยิวก็จูดาฝ่ายอาหรับก็บอกอัลเลาะห์ แล้วในที่สุดก็ฆ่ากันแหละแต่ มันฆ่ากันไม่หมดหรอกครับท่านที่เคารพ สื่ออย่างผมนี่นะครับก็ต้องประกาศตนเสียก่อนว่าการทำสื่อไม่ได้ยืนอยู่ข้างฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด จึงจะทำให้พี่น้องประชาชนมาติดตาม 300,000 กว่าคนกด ถูกใจก็4 ล้านกว่าคนแล้วเฉพาะ TikTok นะ เพราะฉะนั้นวันนี้พลโทบุญสินภาคกลาง คือประธานประเทศไทยฝันใจประชาชนไปเสียแล้ว ภูมิธรรมเวชยชัยเป็นมวยรองบ่อน ที่ข้าราชการดูซ้ายดูขวาแล้วก็ฟังบ้างไม่ฟังบ้าง เขากระโดงจึงไม่มีใครประกาศออกมาชัดนะในภาคราชการ แม้แต่อธิบดีกรมที่ดินคนใหม่ก็ไม่ประกาศชัดว่าจะเพิกถอนโฉนดที่ดินเขากระโดงของตระกูลชิดชอบ ให้สำเร็จได้ดังคำสั่งของภูมิธรรมเวชยชัย นายกรัฐมนตรีแพทองธารอุ้งอิงนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงแล้วหมดสภาพไปโดยปริยายเพราะฉะนั้นวันนี้สภาพการนำฝ่ายประชาธิปไตย รอตายสถานเดียวครับท่านที่เคารพ ทางฝ่ายราชการประจำที่นำโดยทหารเขายึดเบ็ดเสร็จแล้วนะ ต้องยอมรับความจริงตรงนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ ไม่ต้องต่ออายุแล้วพลโทบุญสินภาคกลางคือประธานประเทศคนใหม่ มาแนวเดียวกับพลเอกเปรมติณสูลานนท์ที่ล้มพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ ลูกหลานผมบอกว่าลุงไปจัดรายการให้ความรู้ทางประวัติศาสตร์พูดถึงจอมพลลอนนอนพูดถึงการยึดอำนาจกษัตริย์นโรดมศรีอนุสิ ทาง YouTube เด็กก็จะได้ฟังผมว่ามันไม่ฟังหรอกเพราะว่า ผมผู้ดำเนินรายการนี่อดีตปลัดอำเภอ ไอ้คำว่าปลัดอำเภอนี่มันกระจอกในสายตาของศาสตราจารย์ด็อกเตอร์นักวิชาการมหาวิทยาลัยปลัดอำเภอไม่เป็นที่ยอมรับของสายตาพวกชนชั้นอีลิทในกรุงเทพ แล้วก็ไปบอกว่าผมเป็นนายหมวดเอกพันเอกพิเศษอายุ36ปีสูงกว่าประยุทธ์ในวัยเดียวกัน2497มันก็ไม่เชื่อเพราะว่ามันบอกว่าผมเป็นปลัดอำเภอ ผมบอกว่าผมเป็นประธานรัฐสภาเป็น ประธาน วุฒิสภาในฐานะที่ปรึกษามันก็บอกว่าโม้ครับท่านที่แล้วมันเป็นปลัดอำเภอมันเป็นได้ยังไงวันนี้ผมเป็น CEO องค์กร